เราลงพื้นที่นะจากที่ลูกค้า ปลูกยูนิวานิชของเราแล้วก็เขาก็สอบถามเกี่ยวกับเรื่องปาล์มขาดคอบ้างเรื่องการดูแลเรื่องปุ๋ยใช่ไหมครับ เพราะว่าบางพื้นที่เนี่ย การดูแลเรื่องปุ๋ยเขายังไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นเราเราพอเรามาเห็นสภาพสวนสภาพการดูแลการบำรุงรักษาเนี่ยถามที่มาที่ไปของเรื่องปุ๋ยเรื่องการใช้ปุ๋ย ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะครับมันก็จะจะไม่ตรงตามที่ที่พืชต้องการ เพราะฉะนั้น ในเรื่องของ ยี่ห้อปุ๋ยเอ่ยในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็มาทำความเข้าใจกับเกษตรกรได้นะเกษตรกรเขาก็ได้รู้เรื่องว่าโอเค ช่วงฤดูกาลไหนที่ ต้องเร่งปุ๋ยสูตรไหนอะไรยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต่อไปเราก็จะมีการติดต่ออย่างวันนี้เนี่ยก็มาสวนของคุณเชานะครับคุณเชาที่เขาพนมโดยการประสานงานของคุณ ของเพื่อนนะของเพื่อนคุณวิชัยเนี่ย อพอมาดูสภาพสวนนี่โอเคสภาพต้นปาล์มอะไรทุกอย่าง
ยังยังยัง
ใช้ได้นะแกก็ดูแลดีแต่ว่าในเรื่องของการใช้ปุ๋ยอย่างที่บอกแกใช้ตัวสิบห้า
ได้ไปทุก
สิบห้า สิบห้า อย่างเดียว ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าอาหารบางตัวมันก็ไม่พอปาล์มแกอายุประมาณเจ็ดปี นะใช้ปุ๋ยสูตรเสมอมาตลอดบางปีก็ได้ใส่แค่สองครั้งบางปีก็สามครั้งใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นออย่างปาล์มรุ่นนี้เนี่ยมันก็ต้องการอย่างอย่าง ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมโพแทสเซียมมันก็ต้องสูงหน่อย นะครับเพราะฉะนั้นอัตราส่วน นี้ต่อไปนี้เราก็คือจะจะติดตามอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะที่จะเพิ่มผลผลิตให้แกแกก็ เข้าใจว่าผลผลิตในช่วงที่ผ่านมามันอาจจะน้อยหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยที่ถูกต้องใช่ไหมครับ
ครับ
ในเรื่องของพันธุ์ปาล์มอะไรทุกอย่างเท่าที่ดูโดยทั่วไปต้นที่ผิดปกติมันก็จะจะมีน้อยมากแต่ว่าปัญหาก็คือในเรื่องของการไว้ทางใบบ้างเรื่องของทลายเล็กบ้างอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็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 จะต้องเพิ่มเรื่องเรื่องการดูแลเพิ่มขึ้น การดูแลหลักๆก็คือเรื่องปุ๋ยนี่แหละครับนะใส่ให้ถูกช่วงถูกเวลาถูกสูตร นะครับแล้วก็ตรงตามที่อายุปาล์มต้องการแค่นั้นเอง แล้วก็ต้องใจเย็นนิดนึงว่าการที่เราใช้ปุ๋ยเนี่ยไม่ใช่ว่าใส่เดือนนี้เดือนหน้ามันจะได้ผลเลยถูกไหมฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ครับครับไม่ได้
มันมันต้องใช้เวลาเป็นเป็นปีปีครึ่งสองปีนะเพราะฉะนั้นอย่างสวนคุณเชาก็เช่นกันเดี๋ยวเราก็จะจะแนะนำแกต่อเนื่องเพื่อปรับปรุงสวนปรับปรุงการดูแลให้ดีขึ้น
ใช้เวลา ครับ
นะครับ ที่เราก็มาจากลูกค้าที่เขาปลูกปาล์มน้ำมันนะครับเขาก็ โทรไปที่บริษัทโทรไปถามถึงเรื่องว่าเขาจะปรับปรุงสวนปาล์มเก่าเขาเพราะว่าสภาพปาล์มอย่างที่เราเห็นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะให้ผลผลิตน้อยมากแล้วก็ สภาพพื้นที่อะไรทุกอย่างก็เป็นลุ่มน้ำขังนะครับทีนี้เขาก็ไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยเขาก็พยายามใช้ลงทุนขุดระบายน้ำแต่ละที่เนี่ย มันก็แก้ปัญหาได้แค่นิดหน่อยแค่นั้นเองแต่แต่พอเรามาเจอพื้นที่จริงที่เราลงมาดูลูกค้าเนี่ย ถึงแม้ว่าเขาจะมีปลูกทดแทนบ้างแล้วปลูกแซมบ้างแล้วเนี่ยแต่ในอนาคตถ้าเราดูแล้วมันก็ยังไม่ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราแนะนำเขาก็คือก็คือให้เขายกร่องให้สูงขึ้น ต้องใช้ดินในร่องขึ้นมาถมอย่างเช่นแถวนครแถวพัทลุงนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่างอย่างอย่างที่บอกว่าถ้าเขาปลูกแซมเลย โดยที่ไม่ได้ ยกร่องให้มันเสร็จ ไปเลย ปัญหาก็คือจะเจอปัญหาเก่าๆเพราะน้ำก็ยังขังอยู่เหมือนเดิมสภาพดินก็ยังเหมือนเดิมแต่ถ้าเขาตัดสินใจว่าโอเคเขาจะยกร่องแบบ สิบสามเมตรอย่างที่เขาเคยทำแล้วก็ปลูกใหม่เลยปลูกใหม่เลยเพราะว่าถ้าดูปาล์มเก่าแล้วเนี่ยผลผลิตก็จะต่ำมากนะครับต่ำมากแล้วก็ยังได้อยู่ นิดๆหน่อยๆโอเคพื้นที่เขาประมาณตรงตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าประมาณสิบเจ็ด สิบแปดไร่นะครับถ้าเราทำดีๆก็หมายถึงว่าเลี้ยงครอบครัวได้สบายๆแต่ว่าถ้าเป็นสภาพแบบนี้เนี่ยได้ผลผลิตต่อไร่น้อยมาก นะเพราะว่า เดิมทีเจ้าของเดิมเนี่ยเขาก็ซื้อเขาซื้อปาล์มมาจากจากจาก ที่เขาปลูกไปแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเรื่องสายพันธุ์เรื่องอะไรเขาก็ไม่รู้แต่ว่า จากที่เราผ่านมาทั้งหมดที่เราผ่านมาทั้งหมดเราเห็นก็คือสภาพปาล์มจะคล้ายกันหมดเพราะมันเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็คือที่ที่อำเภอเขาพนมที่เขาเรียกบ้านบ้านเหนืออ่าบ้านน้ำแดงนะฮะสภาพดิน นะครับสภาพดินอะไรก็มีปัญหาเราก็ได้แนะนำเขาก็คือหนึ่งคุณจะต้อง อ่าเติมด้วยเติมโดโลไมต์จะต้องใช้ปูนขาวช่วยอะไรก็แล้วแต่เพื่อปรับสภาพ พี เอช ดิน นะแต่อันนั้นเราก็ปรับได้ในระดับหนึ่งแต่ถ้าน้ำยังยังขังน้ำขังในช่วงของเอ่อหน้าฝน มันก็แก้ปัญหาได้ไม่จบนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องหาวิธีการลงทุนในระยะแรกให้มันเพิ่มหน่อยแต่ว่าเราแก้ปัญหาครั้งเดียวจบก็คือการขุดยกร่องแบบแถบแถบจังหวัดนคร ใช่ไหมฮะทีนี้ทีนี้อาจจะทีเดียวจบสิบเจ็ดไร่ยี่สิบไร่นี่ก็ถือว่าคุ้ม นะถ้าเราทำแบบ บูรณาการใหม่เลยก็คือเริ่มต้นใหม่เลยนับหนึ่งใหม่นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นอีกสองปีสองปีกว่าก็ให้ผลผลิตต่อเนื่องแล้วสบายแล้วนะครับ นี่ก็คือนี่ก็คือที่เราได้ลงพื้นที่ในแต่ละที่ ปัญหาของแต่ละที่มันก็จะแตกต่างกันหมด นะครับแตกต่างกันหมดเพราะว่า บางพื้นที่เนี่ย สภาพ พื้นที่ปกติดีทุกอย่างแต่ดูแลไม่ดีเรื่องปุ๋ยไม่ต่อเนื่องเรื่องการให้ปุ๋ยไม่ ไม่ถูกตามที่มันต้องการอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือสภาพปัญหาที่เราเจอนะเพราะฉะนั้นยูนิวานิชเราก็จะลงพื้นที่ไปเรื่อยตามที่ลูกค้าได้โทรมานะครับเราก็จะไปหาเขา เราก็มีนโยบายนั้นอยู่แล้วนะครับผม